สวัสดีครับนักศึกษาเดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำไอตัว enemy เดินไปเดินมาแล้วนะครับ นี้เราก็จะมาฆ่าศัตรูกันนะครับ โดยการยิงไฟให้โดนลูกไฟประมาณสัก 4-5 ครั้ง แล้วก็ตายยิงครั้งเดียวยังไม่ตายนะครับ ยิงครั้งเดียวก็ค่อยๆ แบบว่าเลเวลค่อยๆลดลงลดลงนะครับ แล้วก็ยิงไป 5 ครั้งแล้วเราตายนะครับ เดี๋ยวเราลอง play จากโปรเจกต์เดิมมาก่อนนะครับ <coughs> มา play ได้ไหมนะครับกด play นะครับซึ่งenemy ก็ได้แล้วนะครับ เรายิงลูกศร เอ้ย เรายิงลูกไฟ ยิงไปกี่ทีกี่ทีมันก็ไม่ตาย เพราะมันยังไม่มีสคริปต์ตายถูกไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องทำสคริปต์ให้ศัตรูของเรานะครับเริ่มเลยนะครับ เปิดมา มาที่ตัว Asset นะครับ คลิกขวาสร้างสคริปต์ใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ create นะครับ C sharp script นะครับ C sharp script ตั้งชื่อว่า enemy e n e m y enemy kill นะครับ มี enemy kill นะครับ ฆ่าศัตรูนะครับ และ enter ทีหนึ่งนะครับ enemy kill ดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยครับ มันก็จะเปิด Visual Studio นะครับ enemy kill เราต้องการแค่สคริปต์ใส่ให้ตัวมันว่าโดนกระทำ5ครั้งแล้วคุณตายนะ นี่หลักการเป็นแค่นี้เองนะครับ โดนกระทำ5ครั้งแล้วคุณตายนะครับ เราก็ต้องประกาศตัวแปรก่อนไหมถูกไหมนะครับสคริปต์ชื่อ enemy kill นะเราต้องการแค่ void start นะ ที่เหลือ void update นี่เราไม่เอาจริงปะนะครับไอ้เขียวๆเนี่ยเราไม่เอาเป็นตัวอธิบายเฉยๆ เหมือนเดิมนะครับบรรทัดสุดท้ายปีกกาสุดท้ายใส่ slash จบสำหรับมือใหม่นะครับ กันลืมกันหลงนะครับ ประกาศตัวแปรก่อน เข้ามาเยอะหน่อย ประกาศตัวแปร public นะครับ ค่าของการยิงUB ดิ <laughs> พิมพ์ผิด public float ค่าตัวเลขนะครับ ตัวเลขเป็น float นะครับ เป็น float เราจะตั้งชื่อมันว่า hit hit ก็คือตี point hit point นะครับ semicolon โดนยิงนะครับ ค่าของการโดนยิงกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ตั้งค่า maximum ให้มันคือจำนวนยิงทั้งหมดกี่ครั้งจำนวนเต็มนะครับ public float เหมือนกันนะครับ max point เท่ากับเท่าไหร่ดีอ่ะ5ครั้งใช่ไหมโดนยิง5ครั้งถึงจะตาย โดนยิง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งไม่ตาย ต้องโดนยิง5ครั้งถึงจะตายนะเออใครเคยเล่นเกม Call of Duty เห็นไหมกว่าเราจะยิงไอ้ผีตายได้นะโหยิงกันหมดกระสุนมันยังไม่ตายเลยนะ <laughs> คือเขาตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละว่า max point มันเท่าไหร่นะครับยิงครั้งเดียวไม่ตายนะครับ ต้องยิงโดนหัวนะนี่เราก็ต้องมาให้มัน void start นะครับ ก็คือประกาศว่า hit point ครับเท่ากับ max point ให้มันเชื่อมโยงเข้าหากันนะครับ ระหว่าง hit point กับ max point เนี่ย hit point โดนเท่าไหร่ให้ไปคิดที่ max point ด้วยนะครับ max point ด้วยนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็ประกาศฟังก์ชันให้เขา public void ฟังก์ชันนี้ชื่อฟังก์ชันอะไรดีล่ะ take แล้วกัน hit ตัวใหญ่ดีกว่า take hit โดนยิงนี่นะครับ โดนยิงนะครับ ฟังก์ชันนี้ชื่อ take hit แล้วก็มาปิดกาวได้เลยนะครับจัดโครงสร้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพิมพ์รายละเอียดกันนะครับ ฟังก์ชันนี้ชื่อว่าฟังก์ชัน take hit โดนยิงนะครับ ก็มีค่า float float นะครับ ชื่อของมันก็คือ dead โดนยิงตามค่าจำนวนครั้งเท่านี้แล้วตายนะครับนะฮะนี่คือข้อตกลงนะครับ ถ้าโดนจำนวนยิงแล้วตายนะครับ แล้วก็ประกาศว่า hit point hit point จำนวนยิงนะครับ ลบเท่ากับ dead นี่ลบเท่ากับ dead นะครับ แล้วก็ semicolon แล้วเราก็ต้องสร้างข้อตกลงว่า if ไม่ได้เปิดปิดอีกการเปิดปิดนะครับปึ๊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 บสร้างไว้โครงสร้างนะ if อะไรดี if hit point hit point นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0แสดงว่ามันโดนยิงไปมันจะมีจำนวนเต็ม5ใช่ไหมมันโดนยิงไปมันจะค่อยๆลดค่อยๆลด5เต็ม5 4 3 2 1 0คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ให้ตายนะครับน้อยกว่า0ไม่ได้อยู่แล้วนะต้องเท่ากับ0นะแต่ว่าภาษาสคริปต์มันต้องเขียนว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็ destroy destroy นะครับ game object ต้องอยู่ในวงเล็บนะครับ game object semicolon นี่สคริปต์ตายเป็นอย่างนี้นะครับสคริปต์สั่งตายนะครับ เราอยากจะให้ใครตายเราก็เอาสคริปต์นี้โยนเข้าไปหาคนนั้น <laughs> สคริปต์สั่งตายเอาลอง save สักทีหนึ่ง save นะครับเอาลอง attack ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้า play มันยังไม่ตายหรอกเพราะว่าเรายังไม่เชื่อมโยงสคริปต์ไปที่ลูกไฟนะครับเราแค่เขียนสคริปต์เอาไว้ที่ตัวละครก่อนตัวที่เป็นศัตรูก่อนนะครับไม่ ready นะครับไม่มี error โอเคต่อมาเราก็ต้องเชื่อมโยงไปที่ลูกไฟถูกไหมครับ เชื่อมโยงไปที่ลูกไฟนะครับ ไปที่สคริปต์ fireball ถูกไหมสคริปต์ fireball shooting ของเรานะครับ ลูกไฟที่มันยิงออกมานะครับ ที่เราบอกว่าไฟยิงความเร็วเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไฟเคลื่อนที่ไปทางไหนนะครับ time delta time แล้วก็ให้ไฟมันหายไป เรามาแทรกตรงนี้นะครับ เรามาแทรกตรงฟังก์ชันนี้นะครับ ให้เราเคาะเนี่ยฮะ private void on collision 2D collision 2D collision เนี่ยครับตรงปีกกาแรกเราเคาะลงมา บนคำว่าบนบรรทัดที่ชื่อว่า destroy game object เคาะลงมา แล้วประกาศใหม่ ตัวแปร var นะครับ enemy เท่ากับแล้วก็บอกแล้วบอกว่า enemy เท่ากับ collision collision dot collider ไอตัวที่มันเช็คชนนะครับ dot collider นะครับ dot get component ขอเข้าถึง component ของสคริปต์ไหน ของสคริปต์เป็นเครื่องหมายน้อยกว่ามากน้อยกว่ากับมากกว่านะครับ ในเนี้ยให้พิมพ์ชื่อสคริปต์ที่ชื่อว่า enemy kill ในระหว่างนี้นะ ในระหว่างก้อนเนี้ยเนี่ยระหว่างก้อนนี้นะ พิมพ์ชื่อสคริปต์เนี่ยชื่อเนี้ย enemy kill ครับ ขอเข้าถึงสคริปต์นี้ นี่เข้าถึงสคริปต์นี้ enemy kill แล้วก็วงเล็บเปิดปิดแล้วก็ semicolon นี่คือตัวแปรนะครับ ขอเข้าถึง enemy ขอเข้าถึงสคริปต์นี้ แล้วก็เข้ามาหนึ่งบรรทัด if นะครับ ถ้าครับจัดโครงสร้างให้เรียบร้อยตึงตึงถ้า enemy นี่ enemy เฉยๆนะ ถ้า enemy โดนยิงนะครับ enemy enemy ขอข้างไหนเสร็จปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ enemy นะครับ dot take hit โดนยิงนะครับหนึ่งนับหนึ่งให้คะแนนลดลงไปหนึ่งจากห้าก็ค่อยๆลดลงไปหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งโดนยิงหนึ่งครั้งลดหนึ่งคะแนน จนเหลือศูนย์ตายสคริปต์เมื่อกี้นี้ถูกไหมครับ save <coughs> สคริปต์นี้เราสร้างแค่นี้นะ แค่นี้สี่บรรทัดห้าบรรทัดนะครับ รวมปีกกาด้วยสคริปต์ที่ชื่อว่า fireball นะครับไอสคริปต์ที่เป็นลูกไฟครับนะเราแทรกแค่นี้นะครับ อันนี้เรากลับมาที่ Unity สคริปต์เสร็จแล้ว กลับมาที่ Unity กลับมาที่ Unity เอานะครับซูมมาใกล้ๆหน่อย คลิกที่ตัวศัตรู enemy ตัวที่1นะenemy ตัวที่1นะครับ ปิด collision ไอ้ปิดสามเหลี่ยมตรงนี้ให้หมดนะครับ ปิดเกะกะมันยาวนะครับ ปิดนะมีสคริปต์ enemy move อยู่ใช่ไหมนะครับ ที่เราทำคราวที่แล้วนะครับ ก็เอา enemy kill ใส่เข้าไป ลากปล่อยเข้าไป เห็นไหมครับ มันมี max point 5นะครับ max point 5นี่เราลองกด play ดู มีตัวเดียวนะ ตอนนี้ใส่ตัวเดียวก่อน ตัวอื่นเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้โดนยิง 5 ทีต้องตายนะครับ โดนยิง 5 ทีต้องตายจะเดินเราก็เดินตามมันยิงหนึ่งสองสามสามสี่ห้าตายเห็นไหมครับเรายิงห้าทีตาย5 ทีตายเรียบร้อยนะครับอีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งนะครับทีนึงครับปึ๊บเราเดินตามมันไปหนึ่งสองสามสี่ห้าตายเห็นไหมครับ ตายหายไปแล้วนะครับหายไปแล้วทีนี้เราก็ต้องเอาใส่ตัวอื่นด้วยถูกไหมครับ เอาใส่ตัวอื่นด้วยใช่สคริปต์ตัวนี้หายตัวนี้ไอตัว enemy ที่สองก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้ enemy ตัวนี้ถูกไหมเดี๋ยวตัวนี้มันไปคลิกที่หัวไงคลิกที่ชื่อง่ายกว่า enemy นะครับเราก็เอาตัว enemy kill ใส่เข้าไปนะครับ enemy ตัวหนึ่งที่ตัวที่มีนะฮะศัตรูเราใส่มันหมดนะครับ อีกตัวหนึ่งมันก็กระจายอยู่ตามแพลตฟอร์มนะ enemy kill ใส่เข้าไป อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็ทุกตัวเราก็จะยิงได้แล้วนะครับ ทุกตัวเราอาจารย์มี 5 ตัวนะครับลองดูนะครับ 5 ตัว5 ตัว ตัวแรก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า ตายนะครับ อาจารย์กระโดดขึ้นไป สาม สี่ ไฟลูกไฟอาจารย์มันออกช้าอย่างไรห้าปุ๊บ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  อาจารย์ออกช้าหน่อยเวิร์บฆ่าตัวบนจะฆ่าตัวบนต้องไปไงเนี่ยต้องโดดก่อนโดดก่อน เอ้ย ข้ามข้ามข้าม ห้าตายเฮ้ย ฆ่าตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวหล่นไปแล้ว <laughs> นี่ตามเราตามฆ่าตายเห็นไหมครับ ตายหมดยัง หมดแล้วโอเคป่ะหมดแล้วป่ะโอเคจบตายนะครับทีนี้ เราฆ่าศัตรูตายแล้วนี่ศัตรูฆ่าเรามั่ง ศัตรูฆ่าเราง่ายนิดเดียวนะครับคือเราโดนไปชนศัตรูแล้วตายมันก็ใช้กรณีเดียวกับที่เราทำสคริปต์ตรงเนี้ย สคริปต์ตัวแพลตฟอร์มที่หล่นมาจากพื้นแล้วตายไง tag ถ้า player ไปเจอ game object ที่ชื่อ tag ว่า kill ให้ตายก็เหมือนกันนะครับเราก็แค่ ตั้งชื่อ tag ให้ตัวศัตรูเรานะครับก็ไปที่ hierarchy เนี่ยแหละครับ ไปก่อน ศัตรูเราตัวนี้คลิกที่ศัตรูคลิกที่ชื่อมันเลยนะครับแล้วมาดู tag ถูกไหมครับ tag kill เนี่ย tag ที่ชื่อว่า kill เนี่ยเราใส่ไว้ที่พื้นใช่ไหมตกมาแล้วตายใช่ไหมตกจากแพลตฟอร์มตายเหมือนกันเลยครับเราก็เปลี่ยนชื่อ player เนี่ยให้มาให้ไม่ใช่ชื่อ player ชื่อ enemy เนี่ยให้เป็น kill เมื่อตัวผู้เล่นเราไปชน tag ที่ชื่อว่า kill ก็ตายเหมือนกันนะครับอาจารย์เปลี่ยนตัวแรกก่อนนะลองดูนะครับ แสดงว่าเดี๋ยวผู้เล่นเราเดินไปชน ตึ้งหายตายเห็นไหมครับเห็นไหมครับเพราะว่า tag ตัวนี้มันชื่อว่า kill ไงเห็นไหมตัวนี้มัน tag ชื่อว่า kill นะครับเราก็เปลี่ยน enemy ของเราเนี่ยให้ทุกตัวให้ชื่อให้ tag kill หมดเลย นะครับหนึ่ง สองอาจารย์กด Ctrl ค้างไว้เลือกทั้งหมดเลยนะทีเดียวกด Ctrl ค้างไว้เลือกทั้งหมดเลยเปลี่ยนทีเดียวก็ได้นะครับ kill kill เห็นไหมครับเปลี่ยนทีเดียวก็ได้อาจารย์ลองเดี๋ยวอาจารย์ลองเดินไปชนตัวด้านบนดูแล้วกันนะครับว่าตัวล่างเราชนแล้วนะว่าจะตายไหมนะครับ ตัวนี้อาจารย์จะยิงก่อน ปืนอาจารย์ไม่ค่อยออกมันขัดขัด หนึ่งสอง ตายยิงไปแล้วนะครับอาจารย์ก็ดึงตึงดึงตึงดึงตึงตึงปึ๊บชนตายครับเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ game over หรือใส่ sound เข้าไปที่หลังนะครับโอเคนะครับครับลองทำดูนะครับลองทำดูไม่ยากนะครับ